จริงปะเนี่ย คู่รักชื่อดังขอแต่งงานกันกลางปารีสแห่ยินดีทั้งไอจี เป็นอีกหนึ่งคนดังที่สวยแซ่บเซ็กซี่และเก่งสุดๆสำหรับนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ โดยเราจะเห็นภาพสวยๆของเธอผ่านโซเชียลมากมาย มีคลิปพาไปเที่ยวทานอาหาร และแต่งหน้าให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่บ่อยครั้ง และนอกจากนี้เราจะได้เห็นภาพสวยๆแซ่บๆ cover ในลุคต่างๆของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย นิสามณีนัท ล่าสุดเธอทำเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อโพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มกลางปารีส ที่แฟนหนุ่มมีท่าทางคุกเข่าและจุ๊บกันคล้ายขอแต่งงานพร้อมแคปชั่น ฮะ แกคุกเข่าทำไมแกล้วงจะอะไรออกมา งานนี้ทำเอาหลายคนเข้าใจว่าจะมีข่าวดีขอแต่งงานปะเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามรอฟังความจริงจากปากเจ้าตัวดีกว่าจ้า